ปรมาจารย์เด็กน้อยมหัศจรรย์ยืนอยู่กลางลานประลองกว้างใหญ่ สายตาของผู้ชมมากมายจับจ้องมาที่เขาเพียงผู้เดียว ท้องฟ้าเหนือศีรษะมืดครึ้มอย่างประหลาด เมฆดำหนาทึบเคลื่อนไหวเหมือนกำลังหายใจ เสียงสายลมหวีดหวิวพัดรอบกาย กลิ่นดินเปียกเริ่มลอยออกมาจากพื้น ฝุ่นทรายที่เคยแห้งแล้งกลับชื้นเย็นลงทุกขณะ ร่างกายเล็กๆของเขาสั่นสะท้านไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นพลังบางอย่างที่ไหลเวียน ทันใดนั้นเสียงคำรามกึกก้องดังก้องไปทั่วฟ้า มังกรคู่ใจปรากฏร่างขึ้นท่ามกลางหมอกควันสีทอง เกล็ดมังกรสะท้อนแสงวาววับเหมือนกระจกส่อง ทุกคนในสนามเบิกตากว้างด้วยความตื่นตะลึง อากาศหนาหนักเหมือนจะกดทับทุกลมหายใจ สายฟ้าแหวกท้องฟ้าเป็นเส้นยาวราวกับคมดาบสีขาว เสียงดังสนั่นทำให้ผู้ชมหลายคนรีบยกมือปิดหู เด็กน้อยก้าวเท้าหนึ่งก้าวไปข้างหน้ารู้สึกได้ถึงพลังไหลผ่านเส้นเลือดอย่างเดือดพล่าน พื้นดินใต้เท้าเริ่มสั่นสะเทือน เศษหินกระเด็นขึ้นมาลอยกลางอากาศ แสงสีทองค่อยๆปกคลุมร่างของเขา หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา เสียงมังกรคำรามอีกครั้งคราวนี้ดังกว่าครั้งแรก สายฝนเทกระหน่ำลงมาในชั่วพริบตา ละอองน้ำเย็นจัดกระแทกผิวกายจนชา สายตาของเขาพร่ามัวแต่พลังกลับยิ่งเพิ่มพูน ผู้ท้าประลองตรงข้ามตัวสั่นด้วยความหวาดหวั่น ร่างสูงใหญ่ของเขาถอยหลังไปโดยไม่รู้ตัว ดวงตาจับจ้องร่างเด็กน้อยที่ถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีทองเรืองรอง บรรยากาศรอบสนามกลับกลายเป็นทั้งศักดิ์สิทธิ์และน่ากลัวในเวลาเดียวกัน เสียงสายฟ้าอีกเส้นหนึ่งฟาดลงกลางสนาม กลิ่นไม่แผ่ซ่านออกมาอย่างรุนแรง ผู้ชมบางคนถึงกับร้องออกมาเสียงหลง ขณะที่เด็กน้อยยกมือขึ้นช้าๆและพลังทั้งหมดก็กำลังปะทุออกมาอย่างบ้าคลั่ง เสียงก้องสะท้อนจากฟ้าดังเหมือนระฆังยักย้ายแต่เป็นเสียง ร่างเด็กน้อยสว่างวาบราวกับดวงตะวันน้อยกลางพายุ แสงทองทะลุผ่านม่านฝนจนเกิดประกายพร่างพราวไปทั่วสนาม ผู้ชมทุกคนหลับตาลงเพราะไม่อาจทนต่อความเจิดจ้านั้นได้ แรงสั่นสะเทือนกระจายเป็นระลอกไปทั่วพื้นดิน เสาหินที่ตั้งขอบสนามแตกร้าวจนเสียงกึกก้องดังสะท้อน กลิ่นควันไม่ผสมกับกลิ่นฝนสดใหม่ตีกันจนเวียนหัว ทุกลมหายใจเหมือนเต็มไปด้วยพลังแปลกประหลาด มังกรคู่ใจโผบินวนรอบร่างเด็กน้อย ปีกกมหึมาโบกสะบัดจนสายฝนกระจายเป็นเกลียวหมอก เสียงคำรามสถานฟ้าส่งคลื่นสะเทือนเข้ามาในอกทุกคน หัวใจผู้ชมสั่นระรัวไม่ต่างจากกำลังจะหลุดออกมาจากร่าง ทันใดนั้นเสียงแตกเปรี้ยดังขึ้นใกล้หู เหมือนสายฟ้าแตกออกจากผิวหนังของเด็กน้อยเอง ประกายไฟวิ่งไปตามแขนและขาราวกับร่างกายกลายเป็นสายฟ้ามีชีวิต ดวงตาของเขาเปล่งแสงทองลึกล้ำจนไร้เงาดำเหลืออยู่ ผู้ท้าประลองเบิกตากว้างสุดชีวิต ความกลัวพุ่งขึ้นมาจนแทบหยุดหายใจ ร่างสูงใหญ่สั่นสะท้านเหมือนจะล้มลงต่อหน้า เสียงฝีเท้าเด็กน้อยก้าวต่อมาทำให้พื้นแตกเป็นรอยลึกทุกย่างก้าว ความเงียบประหลาดเข้าครอบงำสนาม ทุกเสียงหยุดลงราวกับโลกทั้งใบกลั้นหายใจ เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นโครมของเด็กน้อย และคำรามต่ำของมังกรคู่ใจ ทุกสายตาจับจ้องจังหวะต่อไปคือสิ่งที่ไม่มีใครคาดเดาได้ เปลวแสงสีทองบนร่างเด็กน้อยยิ่งทวีความรุนแรง แสงนั้นส่องทะลุม่านฝนจนเกิดสายรุ้งสว่างกลางความมืดมิด ทุกคนในสนามเบิกตากว้างจิตใจหวั่นไหวเหมือนกำลังยืนต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสียงหายใจของเด็กน้อยดังหนักแน่น ทุกจังหวะคล้ายจะสะท้อนก้องไปทั้งสนาม เม็ดฝนกระแทกพื้นแล้วกระเด็นขึ้นเป็นละออง แต่เมื่อสัมผัสกับพลังแสงทองก็กลายเป็นประกายคล้ายเพชร มังกรคู่ใจโผบินขึ้นสูงสุดฟ้า ดวงตาแดงก่ำของมันจ้องมองลงมาเหมือนผู้พิพากษาโบราณ เสียงปีกที่ตวัดกลางอากาศดังกระหึ่มดังกลองศึก บรรยากาศรอบสนามหนักอึ้งจนผู้ชมหลายคนทรุดนั่งโดยไม่รู้ตัว ผู้ท้าประลองตรงข้ามกัดฟันจนเสียงดังกรอด หยาดเหงื่อเย็นไหลลงจากหน้าผากเหมือนสายฝนเล็กๆ มือที่กำอาวุธแน่นกลับสั่นสะท้านไร้เรี่ยวแรง สายตาจ้องเด็กน้อยตรงหน้า แต่ลึกในดวงตากลับเต็มไปด้วยความหวาดผวา ทันใดนั้นเสียงแตกเปรี้ยของสายฟ้าดังก้องรอบสนาม สายฟ้าพาดฟ้าลงมาตัดกับเงามังกรที่บินวน ความมืดและความสว่างปะทะกันจนเกิดประกายแสบตา โลกทั้งใบในชั่วขณะเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองเสี้ยว เด็กน้อยก้าวเท้าช้าๆไปข้างหน้า พื้นหินใต้เท้าแตกออกเป็นรอยลึกยาวเหยียด แสงทองปกคลุมทั่วร่างราวกับชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ ในวินาทีนั้นเสียงเงียบสงัดทุกอย่างถูกกลืนหายไปเหลือเพียงพลังอันดุจฝันร้ายที่กำลังจะปะทุออกมา ร่างเด็กน้อยหยุดนิ่งกลางลานประลอง ดวงตาสีทองคู่นั้นสว่างลุกโชนจนเหมือนเปลวไฟ ทุกสายตาที่จับจ้องรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล คล้ายถูกมือล่องหนกดทับให้คุกเข่าลง เสียงสายฟ้าฟาดอีกครั้งเหนือศีรษะ กลิ่นควันไม่ปะปนกับไอฝนจนขมคอ ลมหายใจทุกคนกลายเป็นไอเย็นที่ออกมาอย่างหนักหน่วง อากาศรอบสนามเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่จับต้องได้ มังกรคู่ใจชะลอการบินแล้วลดระดับลง ปีกกมหึมาพับเข้าหาตัวร่างสูงสง่าลอยอยู่ข้างหลังเด็กน้อย เกล็ดสีทองสะท้อนประกายแสงจนแสบตา เสียงหายใจของมันดังก้องเหมือนพายุที่กำลังเตรียมถล่ม ผู้ท้าประลองตัวสั่นราวกับกำลังยืนอยู่ริมเหวลึก ฝ่าเท้าถอยไปอีกก้าวแต่ขอบสนามกลับกั้นไว้ ใบหน้าซีดเผือดจนแทบไร้สีเลือด ความเงียบที่ปกคลุมบีบรัดหัวใจหนักยิ่งกว่าเสียงฟ้าร้อง ทันใดนั้นรอยร้าวกลางพื้นสนามเริ่มขยายกว้าง แสงสีทองพุ่งออกมาจากรอยแตกเหมือนเปลวเพลิงใต้พิภพ เสียงแตกเปรี้ยดังขึ้นต่อเนื่องราวกับกระดูกโลกกำลังหัก แรงลมกระแทกใส่จนผู้ชมหลายคนล้มลงกับพื้นโดยไม่อาจทรงตัวได้ เด็กน้อยยกแขนขึ้นช้าๆ เส้นสายแสงสีทองพาดผ่านแขนจนถึงฝ่ามือ ราวกับกำลังถือสายฟ้าไว้ในกำมือ ทุกคนในสนามรู้ทันทีว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไม่มีใครอาจหยุดยั้งได้ แสงสีทองในฝ่ามือของเด็กน้อยสว่างขึ้นจนเหมือนดวงอาทิตย์ย่อส่วน ความร้อนแล่นผ่านอากาศจนเม็ดฝนที่ร่วงหล่นกลายเป็นไอทันที เสียงแตกเปรี้ยกึกก้องก้องสะท้อนเหมือนฟ้าผ่าติดกันหลายรอบ ทุกสายตาจับจ้องไปที่มือเล็กๆ ที่กำลังสั่นด้วยพลังไร้ขอบเขต มังกรคู่ใจคำรามกึกก้องจนพื้นดินสะเทือน เสียงนั้นเหมือนสัญญาณแห่งการปลดปล่อยที่ใกล้มาถึง ประกายทองจากเกล็ดของมันสะท้อนใส่แสงในมือเด็กน้อย จนกลายเป็นแสงมหึมาที่ปกคลุมทั้งสนามราวกับคลื่นทะเลเพลิง ผู้ท้าประลองตรงข้ามหอบหายใจถี่ ความร้อนกดทับเข้ามาจนแทบขยับไม่ได้ เหงื่อที่ไหลเต็มร่างกายระเหยกลายเป็นไอควันขาว แววตาที่เคยแข็งกร้าวกลับสั่นไหวด้วยความสิ้นหวัง รอยแตกบนพื้นสนามขยายกว้างออกไปเรื่อยๆ เปลวแสงพวยพุ่งพุ่งขึ้นจากรอยร้าวเหมือนลาวากำลังจะปะทุ เสียงหินถล่มและเศษซากกระเด็นดังสะท้อนไม่หยุด บรรยากาศหนักอึ้งจนผู้ชมแทบไม่กล้าหายใจ เด็กน้อยกำมือแน่นขึ้นอีกครั้ง เสียงสายฟ้าแหลมสูงดังพุ่งออกมาจากปลายนิ้ว ดวงตาสีทองวาววับเต็มไปด้วยพลังและความเด็ดเดี่ยว ในชั่วขณะนั้นทั้งสนามรู้สึก เหมือนโลกกำลังหยุดหมุนรอการระเบิดครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล แสงสีทองที่ก่อตัวในกำมือเด็กน้อยเริ่มแผ่ขยายออกเป็นวงกว้าง เส้นสายฟ้าสาดกระจายไปทั่วอากาศเหมือนใยแมงมุมแห่งพลัง เสียงแตกเปรี้ยดังต่อเนื่องจนผู้ชมหลายคนเอามือกุมหูด้วยความเจ็บปวด กลิ่นไม่แผ่วๆลอยออกมาจากอากาศที่ถูกเผาไหม้ด้วยพลังเกินต้าน มังกรคู่ใจโผบินขึ้นสูงสุดอีกครั้ง ปีกขนาดมหึมาตีอากาศจนลมแรงพัดกระแทกทุกทิศทาง หมอกฝนที่คลุ้งอยู่ถูกกวาดหายไปในชั่วพริบตา เผยให้เห็นท้องฟ้ามืดดำปกคลุมด้วยเมฆที่หมุนวนราวกับบิดเกลียว เสียงกู่ร้องจากผู้ชมดังสะท้อนรอบสนาม ทั้งตื่นตะลึงทั้งหวาดกลัวและไม่อาจละสายตาได้ แรงสั่นสะเทือนจากพื้นสนามทำให้หลายคนล้มลงคุกเข่า ดินแตกออกเป็นร่องยาวเหมือนพลังทั้งหมดกำลังจะระเบิดทะลักขึ้นมา ผู้ท้าประลองตรงข้ามกัดฟันจนเลือดซึมออกจากมุมปาก เขาพยายามยกอาวุธขึ้นแต่แขนกลับหนักราวกับถูกตรึงด้วยโซ่เหล็ก ดวงตาเบิกกว้างสะท้อนเงาร่างเด็กน้อยที่กำลังแผ่รัศมีเหมือนเทพเจ้าต้องห้าม หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบขาดเป็นเสี่ยงๆเด็กน้อยสูดลมหายใจลึกเสียงฟ้าร้องดังก้องรับตามจังหวะ ฝ่ามือค่อยๆยกขึ้นเหนือศีรษะ แสงสีทองรวมตัวเป็นลูกแก้วพลังที่หมุนวนด้วยแรงสายฟ้าและเปลวเพลิง ทุกอย่างเงียบลงในวินาทีนั้นราวกับโลกทั้งใบกำลังรอฟังคำพิพากษาสุดท้าย ลูกแก้วพลังสีทองหมุนวนเร็วจนเกิดเสียงหึ่งก้องไปทั่วลานประลอง แสงที่แผ่ออกมารุนแรงจนเปลี่ยนคืนมืดให้สว่างราวกลางวัน ผู้ชมหลายคนยกแขนขึ้นบังหน้าดวงตาแสบระคายเหมือนถูกไฟส่องใกล้เกินไป อากาศรอบตัวร้อนเผาจนไอฝนหายวับไปเหลือเพียงกลิ่นควันไม่ฉุนจมูกพื้นดินใต้ฝ่าเท้าเด็กน้อยแตกออกเป็นเส้นลึก แรงสั่นสะเทือนสะท้อนคล้ายเสียงหัวใจของโลกกำลังเต้นแรง เศษหินลอยขึ้นกลางอากาศหมุนวนรอบกายเขา เหมือนทุกสสารกำลังถูกดูดเข้าสู่พลังมหาศาลในมือเล็กๆ มังกรคู่ใจคำรามเสียงยาวฟังเหมือนเสียงสวดโบราณจากสวรรค์และนรกพร้อมกัน ปีกใหญ่กางออกสุดกำลังสร้างเงามืดปกคลุมครึ่งสนาม แววตาสีแดงก่ำของมันจับจ้องตรงไปยังผู้ท้าประลอง บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้แม้แต่การหายใจก็กลายเป็นความเจ็บปวด ผู้ท้าประลองตัวสั่นสะท้านจนเข่าทรุดกระแทกพื้น อาวุธที่เคยถือแน่นร่วงหล่นดังเสียงโลหะกระทบหิน เหงื่อเย็นไหลอาบใบหน้าจนแสบตา ความกล้าและความหยิ่งที่เคยมีสลายไปจนเหลือเพียงความสิ้นหวัง เด็กน้อยเบิกตากว้างดวงตาสีทองส่องสว่างจนมองไม่เห็นตาดำ เสียงสายฟ้ารอบตัวดังประสานกับเสียงหัวใจที่เต้นแรง ฝ่ามือที่ยกสูงเหนือศีรษะเริ่มกดลงช้าๆ ลูกแก้วพลังสีทองค่อยๆเคลื่อนต่ำลงพร้อมแรงกดดันที่ทวีขึ้นจนผู้ชมแทบจะขาดใจ เสียงฟ้าผ่าดังก้องราวกับโลกกำลังแตกออกเป็นเสี่ยง ลูกแก้วพลังสีทองเริ่มสั่นสะท้านอย่างรุนแรง สายฟ้าพุ่งแยกออกมารอบทิศเหมือนงูไฟพันกัน ทุกครั้งที่มันกระแทกพื้นหินแตกกระจายเพราะประกายไฟสว่างวาบ ผู้ชมบางคนร้องเสียงหลงหลายคนก้มหน้าลงกับพื้น แรงกดทับมหาศาลทำให้ร่างกายหนักขึ้นจนแทบขยับไม่ได้ ลมหายใจแต่ละครั้งขมคอเหมือนมีควันไฟแผ่วซึมเข้าปอด กลิ่นไหม้ของหินและโลหะกระจายไปทั่วสนาม มังกรคู่ใจโผบินลงต่ำจนเงาของมันครอบคลุมเด็กน้อย เกล็ดสีทองส่องสว่างราวกับเปลวไฟหมื่นดวง เสียงคำรามของมันแผดดังสั่นสะเทือนฟ้าและพื้นดิน ประหนึ่งว่ากำลังประกาศถึงการพิพากษาที่ใกล้จะมาถึง เด็กน้อยกดมือลงอีกนิด แรงลมบิดหมุนรอบกายจนเสื้อผ้าและเส้นผมปลิวสะบัดรุนแรง ดวงตาแสงทองจ้องตรงไปข้างหน้าโดยไม่กระพริบ น้ำเสียงที่หลุดออกมาเบาแต่กลับก้องกังวานชัดทั่วสนาม ถึงเวลาแล้ว ทันใดนั้นลูกแก้วพลังสีทองแตกกระจายเป็นเส้นแสงนับพัน เส้นแสงทั้งหมดพุ่งลงสู่พื้นเหมือนสายฟ้าลงพร้อมกัน เสียงระเบิดสะท้อนสถานจนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน สนามประลองทั้งสนามถูกกลืนไปในแสงทองอันบ้าคลั่งที่ไร้ขอบเขต สนามประลองทั้งสนามถูกกลืนหายไปในแสงทองรุนแรง พื้นหินแตกกระจายเป็นเศษเล็กเศษฝุ่นลอยกลางอากาศราวกับพายุทรายสีทอง เสียงระเบิดสะท้อนต่อเนื่องเหมือนฟ้าร้องพันครั้งรวมกันในชั่วขณะเดียว แรงอัดกระแทกแผ่ขยายออกไปจนกำแพงหินรอบสนามถล่มลง ผู้ชมกรีดร้องด้วยความตกใจ หลายคนถูกแรงลมผลักกระเด็นล้มกลิ้ง บางคนก้มกอดตัวเองเอาไว้แน่นน้ำตาไหลจากแรงกดดันที่หนักเกินทน กลิ่นเมฆคละคลุ้งจนแสบจมูกและขมในคอ ท่ามกลางแสงทองอันบ้าคลั่งเงาร่างเล็กยังคงยืนอยู่ตรงกลาง เด็กน้อยมหัศจรรย์ไม่ไหวเอนแม้แต่น้อย แสงสีทองห่อหุ้มร่างจนคล้ายรูปเคารพศักดิ์สิทธิ์ เสียงฟ้าร้องยังคงประสานก้องกับจังหวะหัวใจของเขา มังกรคู่ใจโฉบลงมายืนเคียงข้างด้วยท่าทางสง่า ลมหายใจร้อนผ่าวของมันปล่อยควันสีขาวลอยกรุ่น ดวงตาแดงฉานจับจ้องไปยังคู่ต่อสู้ที่นอนแน่นิ่ง แรงกดดันยังคงปกคลุมเหมือนโลกยังไม่ยอมปลดปล่อย ผู้ท้าประลองร่างใหญ่สิ้นเรี่ยวแรง เขานอนคว่ำกับพื้นแตกหักไม่เหลือแม้แต่พลังจะยกหัวขึ้น อาวุธที่เคยถือเป็นประกายกลับแตกหักป่นเป็นผง ร่างกายสั่นไหวท่ามกลางเสียงแตกเปรี้ยที่ยังดังรอบสนาม แต่เด็กน้อยยังไม่ลดมือลง ฝ่ามือยังคงส่องสว่างด้วยพลังสายฟ้าที่หมุนวนไม่หยุด ทุกคนกลั้นหายใจมองด้วยความหวาดกลัวและตื่นตะลึง เพราะยังไม่มีใครรู้ว่าเขาจะหยุดหรือจะปล่อยพลังอีกครั้งเพื่อทำลายล้างทุกสิ่งตรงหน้า แสงทองในฝ่ามือของเด็กน้อยสั่นไหวรุนแรงยิ่งกว่าเดิม เสียงแตกเปรี้ยดังสะท้อนเหมือนกระจกนับพันกำลังแตกพร้อมกัน แรงกดดันมหาศาลแผ่ซ่านจนพื้นสนามสั่นสะเทือนต่อเนื่อง ทุกเศษหินรอบตัวลอยขึ้นกลางอากาศหมุนวนรอบร่างเล็กเหมือนดวงดาวรอบดวงอาทิตย์ สายตาผู้ชมเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก หลายคนทรุดตัวคุกเข่าโดยไม่รู้สึกตัวราวกับร่างกายถูกบังคับให้ก้มกราบ เสียงหอบหายใจดังระงมปะปนกับเสียงฟ้าร้องที่ไม่ยอมหยุด อากาศหนาหนักจนการขยับนิ้วเพียงเล็กน้อยก็เป็นเรื่องยาก มังกรคู่ใจเงยหน้าส่งเสียงคำรามกึกก้องอีกครั้ง เปลวเพลิงสีทองพวยพุ่งออกจากปากลามไปรอบขอบสนาม เปลวไฟนั้นไม่ทำลายแต่กลับแผ่พลังศักดิ์สิทธิ์จนทุกคนขนลุกซู่ เงามือหมาของมันทอดยาวคลุมร่างเด็กน้อยไว้เหมือนเกราะคุ้มครอง ผู้ท้าประลองนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น ดวงตาเบิกค้างด้วยความหวาดกลัวที่ฝังลึกเกินบรรยาย ริมฝีปากสั่นไหวเหมือนอยากจะพูดแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ร่างกายใหญ่โตนั้นบอบบางราวกับเศษใบไม้ท่ามกลางพายุ เด็กน้อยค่อยๆลดฝ่ามือลง แสงสีทองที่ส่องสว่างกลับยิ่งหนาแน่นขึ้นเหมือนจะระเบิดออก ทุกคนในสนามกลั้นหายใจพร้อมกันรอวินาทีชี้ขาด เพราะไม่มีใครรู้ว่าเมื่อแสงนี้แตะพื้นจะเหลือสิ่งใดอยู่รอดบ้าง ฝ่ามือเล็กแตะลงสู่พื้นหินที่แตกร้าวอยู่แล้ว ทันใดนั้นเสียงระเบิดสะท้อนก้องเหมือนฟ้าคำรามแตกสลาย แสงสีทองพุ่งขึ้นสูงทะลุเมฆดำเหนือสนาม เปลี่ยนท้องฟ้ายามมืดให้สว่างเจิดจ้าเกินกว่าดวงอาทิตย์ แรงกระแทกประตูออกมาจนพื้นสนามถล่มเป็นหลุมลึก เศษหินนับพันลอยขึ้นกลางอากาศก่อนจะแตกละเอียดเป็นผง ลมแรงมหาศาลพัดออกเป็นคลื่นวงกว้าง กวาดทุกสิ่งให้ถอยห่างจากจุดศูนย์กลางอย่างไร้ความปราณี ผู้ชมหลายคนกรีดร้องร่างกระเด็นไปกระแทกกำแพงที่พังครืน บางคนถึงกับสลบไปเพราะแรงกดทับที่เกินต้าน เสียงก้องสะท้อนของการระเบิดยังคงดังก้องแม้แสงเริ่มจาง กลิ่นไม่กลิ่นดินชื้นและกลิ่นเหล็กถูกเผาปะปนกันจนขมลึกในลำคอ มังกรคู่ใจยืนตระหง่านกลางหมอกฝุ่น เกล็ดสีทองส่องประกายท่ามกลางเถ้าหินที่ยังลอยวน ดวงตาแดงฉานกวาดมองทั่วสนามอย่างเข้มข้น เสียงหายใจแรงของมันสั่นสะเทือนพื้นจนทุกคนที่ยังยืนอยู่ต้องสั่นไปทั้งตัว ท่ามกลางซากปรักหักพังเด็กน้อยยังคงยืนอยู่ ร่างเล็กส่องสว่างด้วยเกราะแสงทองเรืองรอง เส้นผมเปียกชื้นแนบแก้มแต่ดวงตายังคงเปล่งประกายดุจเปลวไฟ ทุกการก้าวย่างของเขาบัดนี้ไม่ต่างจากการเดินของเทพผู้พิพากษา ผู้ท้าประลองที่ล้มอยู่ชะงักกายหายใจถี่กระเส่า เงยหน้าขึ้นด้วยสายตาเบิกกว้างปนสิ้นหวัง เสียงแผ่วเบาหลุดรอดจากริมฝีปากที่สั่นสะท้าน นี่คือจุดจบของข้าแล้วหรือ เด็กน้อยไม่ตอบคำถามนั้น สายตาสีทองยังคงจ้องลงมาอย่างนิ่งสงบ ความเงียบแผ่ปกคลุมทั่วสนามราวกับโลกทั้งใบหยุดหายใจ ทุกผู้คนที่เหลืออยู่ต่างรู้ว่าไม่มีสิ่งใดสำคัญกว่าการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป ฝ่ามือเล็กยกขึ้นอีกครั้ง แสงสีทองค่อยๆก่อตัวเป็นเปลวเพลิงสายฟ้ามันส่องประกายจนเงาซากหินรอบสนามหายวับ บรรยากาศกลับหนาวเหน็บทั้งที่พลังนั้นร้อนแรงราวไฟนรก ผู้ชมที่ยังเหลือยืนอยู่ต่างทรุดลงคุกเข่าโดยไม่รู้ตัว แรงกดทับจากพลังมหาศาลบังคับให้ทุกคนก้มศีรษะ เสียงคร่ำครวญและสะอื้นดังแผ่วไปทั่ว แต่ไม่มีผู้ใดกล้าแม้แต่จะเอื้อนเอ่ยชื่อของเด็กน้อย มังกรคู่ใจขยับเข้าใกล้ร่างเล็ก ดวงตาแดงก่ำจับจ้องไปยังศัตรูที่กำลังสิ้นหวัง เสียงคำรามต่ำๆดังสะท้อนเหมือนสัญญาณเตือนแห่งความพินาศ เกล็ดทองของมันเปล่งประกายสอดรับกับแสงจากเด็กน้อย ผู้ท้าประลองนอนราบกับพื้น ร่างสั่นไหวอ่อนแรงเหมือนใกล้ขาดลมหายใจ น้ำตาไหลปนกับฝุ่นดินเปื้อนแก้ม ริมฝีปากพยายามขยับเอื้อนเอ่ยคำสุดท้ายที่สั่นพร่า ข้ายอมแพ้ คำพูดนั้นแผ่วเบาแต่กลับดังก้องสะท้อนทั่วสนาม และในวินาทีนั้นเองแสงสีทองในฝ่ามือเด็กน้อยก็สั่นสะท้านแรงขึ้น จนทุกคนในสนามไม่อาจรู้ได้ว่าเขาจะหยุดจริง หรือพลังอันบ้าคลั่งนั้นจะถูกปลดปล่อยจนไม่มีสิ่งใดหลงเหลืออยู่ แสงสีทองในฝ่ามือเด็กน้อยพุ่งพล่านราวกับมีชีวิตของมันเอง เปลวเพลิงสายฟ้าหมุนวนจนเกิดเสียงแหลมเสียดแทงหู อากาศรอบตัวบิดเบี้ยวเหมือนโลกทั้งใบกำลังถูกฉีกแยกออก แรงกดทับหนาแน่นจนแม้แต่ลมหายใจก็กลายเป็นดาบที่กรีดปอดทุกคน ผู้ชมหลายคนร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอกร่างกายอ่อนแรงเหมือนจะสลบ สายตาทุกคู่ยังคงจับจ้องไปที่เด็กน้อย เหมือนกำลังรอการพิพากษาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ผู้ท้าประลองที่สิ้นแรงเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและความสิ้นหวังสุดขีด ริมฝีปากสั่นระริกพยายามตะโกนเสียงแต่พร่า ข้าขอชีวิต ทันใดนั้นเสียงคำรามจากมังกรคู่ใจก็ดังก้องสถานทั่วสนาม ปีกใหญ่กางออกพร้อมเปลวไฟสีทองพวยพุ่งพุ่งขึ้นฟ้า เงาของมันปกคลุมร่างเด็กน้อยราวกับยืนยันคำตัดสิน ดวงตาสีแดงฉานกวาดมองไปรอบทิศจนทุกคนก้มหน้าลงไม่กล้าแม้แต่สบตา เด็กน้อยยังคงยืนนิ่ง แสงสีทองในฝ่ามือสั่นแรงขึ้นราวกับจะระเบิดในทุกลมหายใจ เสียงแตกเปรี้ยดังหนักหน่วงเหมือนโลกทั้งใบใกล้จะฉีกขาด และในวินาทีนั้นเองเขาก็ก้าวเท้าออกไปอีกหนึ่งก้าว ทุกหัวใจหยุดเต้น ความเงียบกดทับราวกับเวลาได้หยุดหมุน ไม่มีใครรู้ว่าเด็กน้อยจะปลดปล่อยพลังทำลายล้าง หรือจะเลือกละเว้นชีวิตที่กำลังสั่นไหวอยู่ตรงหน้า ร่างเล็กก้าวออกมาท่ามกลางฝุ่นควันและแสงสีทอง ทุกสายตายังคงจับจ้องด้วยความกลัวจนแทบหายใจไม่ออก ความเงียบงันที่ปกคลุมสนามหนักหน่วงกว่าฟ้าร้องหรือเสียงระเบิดใดๆ แม้แต่เสียงลมหายใจของผู้ชมก็แทบไม่อาจได้ยิน เด็กน้อยยกฝ่ามือขึ้นสูงอีกครั้ง แสงสีทองในมือพุ่งแรงจนท้องฟ้าสว่างวาบเหมือนกลางวัน ร่างเล็กนั้นส่องประกายราวกับเทพเจ้าที่ลงมาจากสวรรค์ แต่แววตาที่ส่องประกายกลับเต็มไปด้วยความเย็นชาไร้ปราณี ผู้ท้าประลองพยายามเอื้อมมือออกไป เสียงแหบแห้งดังลอดออกมาพร้อมกับลมหายใจขาดห้วง โปรดไว้ชีวิต น้ำตาที่ไหลลงข้างแก้มผสมกับดินและเลือดที่เปื้อนเต็มใบหน้า เสียงคำรามต่ำๆของมังกรดังสะท้อนอีกครั้ง คลื่นลมแรงปะทะจนเศษหินปลิวสะบัดไปทั่ว เกล็ดสีทองส่องวาวราวกับเปลวไฟที่ไม่มีวันดับ มันขยับเข้าใกล้เด็กน้อยเหมือนกำลังหนุนเสริมการตัดสินใจ แสงในฝ่ามือสั่นสะท้านอย่างรุนแรง แรงอัดรอบสนามเพิ่มขึ้นจนผู้ชมหลายคนแน่นหน้าอก เสียงหัวใจทุกดวงเต้นแรงสอดรับกับเสียงแตกเปรี้ยที่ดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ และในวินาทีนั้นเด็กน้อยก็กดฝ่ามือลงช้าๆ ตรงต่อหน้าผู้ท้าประลองที่สั่นระริก แสงสีทองในฝ่ามือของเด็กน้อยหยุดลงก่อนจะสัมผัสถึงร่างตรงหน้า พลังอันบ้าคลั่งที่หมุนวนค่อยๆ จางหายไปเหมือนละอองหมอกยามเช้า เสียงแตกเปรี้ยงเงียบลงทีละน้อยจนสนามที่เคยสั่นสะเทือนกลับนิ่งสงบ เหลือเพียงเสียงฝนโปรยเบาๆ ตกลงมาคลายความร้อนรุ่มที่ปกคลุม มังกรคู่ใจส่งเสียงคำรามต่ำคล้ายถอนหายใจแห่งการปลดปล่อย เกล็ดสีทองกลับสู่ความเงียบสง่าดวงตาแดงฉานหรี่ลงอย่างอ่อนโยน มันก้าวถอยออกไปยืนสงบนิ่งอยู่เคียงข้างเจ้านายเล็กของมัน ท่าที่เคยชวนหวาดกลัวพลันกลับกลายเป็นความศักดิ์สิทธิ์น่าเคารพ เด็กน้อยลดมือลงช้าๆ แววตาสีทองที่เคยเย็นชาเริ่มอ่อนโยน เขาหันมองผู้ท้าประลองที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้า แต่แทนที่จะปลดปล่อยพลังทำลายล้างเขากลับเอ่ยเสียงเบา การยอมแพ้ของเจ้าคือคำตัดสินแล้ว คำพูดนั้นดังก้องกังวานไปทั่วสนาม ผู้ท้าประลองหลั่งน้ำตาอย่างโล่งใจก้มกราบลงกับพื้นอย่างหมดสิ้นเรี่ยวแรง ผู้ชมที่เคยตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวต่างลุกขึ้นช้าๆ สายตาที่เคยมองเด็กน้อยด้วยความหวั่นไหวกลับกลายเป็นความศรัทธาแทนที่